จะหยิบยกเรื่องขุนช้างขุนแผนเอามาโชว์กันวันนี้
เรื่องย่อๆเหรอก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆมีพายแก้ว นางพิมพ์แล้วก็ขุนช้างทีนี้เขาก็รักผู้หญิงคนเดียวกันทีนี้
นางพิมพ์ที่ลาลัย
นางพิมพ์ที่ลาลัยตอนนี้ไปไปมานางพิมพ์แล้วก็ชอบกับพายแก้ว ก็เลยตกลงปลงใจแต่งงานกันขุนช้างเนี่ยจะอิจฉาก็ออกอุบายตอนที่ขุนแผนต้องไปรบ เมืองเชียงทองก็หลอก เอากระดูกไปหลอกนางศรีประจันขุนแผนกลับมาล่องทัพกลับมาขุนแผนก็มาดักมาลักนางวันทองไปอีกตอนนั้น ก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวอีกก็ฟ้องร้องกันถึงสมเด็จพระพันวษาต้องมาว่าความให้ ก็เลยตัดสิน ประหารวันทองเลยในเมื่อนางวันทองมีปัญหาคนนั้นก็แย่งคนนี้ก็แย่ง ประหารเลย
เอางี้ดีกว่าขุนช้างกับขุนแผนใครรักวันทองมากกว่ากันเดี๋ยวเราจะมากล่าวกันในเพลงพื้นบ้าน
อ๋อให้เขารู้กันไปแล้วไงเอาว่าไปสิ เอาอะไรวันนี้เพลงอะไร
วันนี้เป็นเพลงอีแซว
อ๋อเรื่องทางสุพรรณ
จะกล่าวถึงขุนแผน แสนสะท้าน
แสนสะท้าน
ที่เป็นยอดทหารแล้วเมืองไทย
แล้วเมืองไทย
แล้วบทสรุปของเพลงอีแซวเกี่ยวกับความรักของขุนช้างขุนแผนที่มีต่อนางวันทองจะเป็นอย่างไรพรุ่งนี้มาชมกันต่อนะคะส่วนตอนนี้ถึงเวลาของช่วงแจ้งเกิดออนไลน์
ทุยจ้า ข้ามีน้ำตา มาฝากเพราะหลงลมปากชาวกรุงจึงยุ่งหัวใจ
เสียงหวานนะแต่มันมีเพี้ยนไปเพี้ยนมานะ
หน่อย
คนเมื่อกี้อาจจะมีเพี้ยนมาเพี้ยนไปแต่ดูคนนี้อาจจะเพี้ยนไปเพี้ยนมา
แล้วคนนี้จะร้องเพี้ยนไปเพี้ยนมาแบบที่ลุงรงบอกหรือเปล่าไม่รอช้าเราไปดูกันเลย
โอ้นัดมีเป่าลมเนี่ยมี ค่อยขึ้นนะ แม่มีเป่าลมเป่าลมเอาลมเป่าลมมา
มีลมด้วย ทำ MV เห
สร้าง
แม้
รอนัท
บรรยากาศ
ความสาวสดเพลิด
นัดถ่าย MV
ถ่าย MV เว้ย
พริ้ง ที่หญิง
ชอบตอนสตาร์ทอะก้มหน้าก่อน
ห่วงห่วงก็ถูกเธอลวง
จังหวะพัดลมเป่าไงพัดลม
ฉัน
หลอกทำลายแต่ยิ่งให้เธอ
เป่าด้วยค่อยๆ
รักที่พึงจะได้แทบไม่ม
แต่ร้องดีนะ
ี
ต้องเป็นนัดแล้วแหละ
นัดอะ
เออ
นัด
ใช่อารมณ์เพลงดีกว่าด้วยแล้วก็
ต้องให้เขาเพราะแม่เขาอุตส่าห์ยืนถือพัดลมให้ด้วย
แม่ถือพัดลมให้อย่างนี้เลยนะ
ใช่
อ้าว
อ่ะมา
นัดแล้วกัน
นัด
พี่เอ
นัดเลยนัดได้ครับ
30
30ครับน้องนัดได้ครับ
ยินดีกับคุณนัทด้วยนะคะ ได้ผ่านเข้ารอบไป ติดตามช่วงแจ้งเกิดออนไลน์เวอร์ชันเต็มได้ที่ Facebook Master Key TV 3 นะคะ ตอนนี้ยังมีอีกคู่รออยู่ ไปชมกันต่อได้เลยค่ะ
อ้าวมีไม้ด้วย
ไม่
ฉันท
มีไม้ด้วูย
ลให้เธอ
รีโมทนี่หว่า
แล้วทุกสิ่ง แม้ความสาวสดเพลิดพริ้ง ที่ยิ่ง
ห่วงห่วงก็ถูกเธอลูก
ห่วงห่วงก็ถูกเธอลวงหลอกทำลาย
โอ้โห
แต่ยิ่งให้เธอ รักที่พึงจะได้ แทบไม่มี
เดี๋ยวนะไม่ต้องเคาะจังหวะ อะไรก็ดีหมดเลยนะดีหมดเลยอ่ะดีทุกอย่างเลยอ่ะ
ตั้งใจเนาะ
เออ
ยกเว้นเนี่ยมันยืดอ่ะ
ถามหน่อยร้องที่มันร้องยืดๆเนี่ยมันแล้วเกิดสมมุติว่ามันมีดนตรีด้วยร้องกับดนตรีมันจะยืดไหมวะ
มันก็บางทีบางคนก็ยืดนะแต่บางคนไม่ยืดก็มีบางคนแบบมันแบบว่ามันข้ามห้องไปเลยอ่ะ
มันก็จะดึงอ่ะ
เออแต่อันนี้มันไม่มีดนตรีกำหนดไงมันก็เลยแบบ
แต่มันก็ไม่ทุกคนนะพี่ลงบางคนแบบว่าร้องโดยไม่มีดนตรีบางคนก็ไม่ยืดก็มีไง
มันยืดอ่ะ
ยังมีลุ้นนะคะคุณฟางข้าว คู่แข่งอาจจะมีข้อผิดพลาดมากกว่าก็ได้ แล้วคู่ต่อสู้จะร้องเป็นยังไง เราไปฟังกันเลย
ทุยจ้า ข้ามีน้ำตามาฝาก เพราะลงลมปากชาวกรุงจึงยุ่งหัวใจ เพราะเชื่อคำยอ แม่พ่อก็หมดความหมาย ฝันอยากเป็นคุณนายสุดท้ายจึงต้องสมสาร
เอ้ยไอ้น้ำร้องดีเตี่ยมันไม่ยืดไม่เยื้อป่ะ
ทุยจ้า
เนาะ
ช่วยเช็ดน้ำตาข้า
ดีเนาะ
ที แผลใจหลายที่ เพราะโดนขยี้
แต่ก็มีบางคนนี่ไงพอที่ร้องแล้วยืดก็มีไงพี่
ยับย่อย
ไอ้น้ำเป๊ะมากอ่ะผมชอบเนี่ยลุงลงเห็นป่ะอย่างเงี้ยเวลาที่ลูกเอื้อนเนี่ยเขาเอื้อนได้แต่เขาเอื้อนอยู่ในห้องแล้วเขาเอื้อนก็แบบว่าเอื้อนแล้วก็คือไม่ยืดนะฮะ
ก็โอเค
ฟั งลูกเอ้ยร้องดีหมดทุกอย่างเลยนะลูกมันเสียแต่ดึงมากอะลูกจ๋า
ฟางเสียงดีด้วยนะฟางเนี่ย อ้าวให้น้องน้ำนะครับ
น้องน้ำ
น้องน้ำ
3-0น้องน้ำชนะ
ติดตามช่วงแจ้งเกิดออนไลน์เวอร์ชันเต็มได้ที่ Facebook Master Key TV 3 นะคะ
โทเอ๋ยโทเอ๋ยก็นอไอ้คุณแผน
ทำไม
เอ็งนะมันเป็นเด็กนะใจแตกบอกว่ารักแต่แรกนะพูดมาได้อย่างไรอะกูรักมาตั้งแต่ตอนไหนมึงรู้ไหม
ตรงไหน
กูรักตั้งแต่นะแม่วันทองเนี่ยนะ ตีนเท่าฝาหอย
แล้วไง
จนแม่วันทองหอยเท่าฝาบ้านกูก็ยังรักของกูเหมือนเดิม